แอฟตอบชัดเจนปมแหวนที่นิ้วเหมือนพิธา ฝากถึงชาวเน็ตแบบนี้ ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของไทย อย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขยับทำตัวทำอะไรก็เป็นประเด็น และถูกจับตามองตลอด โดยเฉพาะเรื่องกระแสจิ้นสนั่นโซเชียลกับนักแสดงสาวสวยอย่างแอฟทักษอร ก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นจับโป๊ะ แอฟทิมสวมแหวนนิ้วนางข้างขวาเหมือนกัน แน่นอนว่าก็มีคนจับจิ้นกันมากมาย จนในที่สุดแอฟทักษอรได้เปิดใจสั้นๆ ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองถึงเรื่องแหวนว่า แหวนส่วนตัวใส่ปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ พร้อมทั้งทิ้งท้ายด้วยประโยคสวยๆว่า แค่นี้เถอะ เกรงใจทิมเขา เขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว เอาเป็นว่าแม่เคลียร์ชัดเรื่องแหวนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ